คุณ
เขาเลี้ยงวัวนะนั่นน่ะ
สวยงามมาก นั่นคุณเห็นวัวไหมอะฝูงวัวน่ะเขาเลี้ยงวัวด้วยอะ
เออเขาเลี้ยงวัวนะ เออ
แล้วฝั่งนู้นน่ะอุ้ยมีไอ้นั่นด้วยอะไรเฮียตกอะนู่นอะ อะไรอะ คืออะไร
เขาวัดอากาศ
เออเหรอ โอ้สวยงามมากคุณ คุณดูดิ นี่นี่นี่แล้วทุกบ้านนะ มีธงหมดเลยอะ
เนี่ย
ดูดูดูหมู่บ้านเขา สงสัยตรงนี้ต้องเป็น farmer แน่เลยอะ เออ นั่นนะคุณเห็นไหมอะ อุ้ยแล้วเขาจัดเป็นระเบียบสวยงามนะนู้นทางนู้นก็อยู่บนเขานู่นน่ะ ถ้าคุณเห็นนะ
เขาจัดโซน
โอ้
เลี้ยงวัวนะ
จัดเป็นโซนๆด้วยอะ โอ้เขาสวยอะ อืมอ๋อบังอีกแล้วอะ ตึกบังหมดเลยอะคุณ ได้เห็นเฉพาะเมื่อกี้นิดเดียวเองอะ เออเนี่ย โอ้ย นิดเดียวเองอะ ยังไม่ได้นาทีเลยอะ ไปข่าวติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกดีกว่า 57 1นี่นะคุณที่นี่ อะไรนะสถานีอะไรนะ ที่เนี่ย Bahnhof เนี่ยน่าจะหมายถึงสถานีนะ คิดว่านะ คิดไปตามภาษายังไม่ได้เข้า Google ถามว่า Bahnhof ของที่นี่คืออะไร แต่ทุกที่เขาจะเขียน ชื่อของ ตรงนั้นแล้วก็ลงท้ายด้วย Bahnhof ตลอดเลยอะ นี่นี่นี่ออกมาตามอะไรนะ บ้านเขา เขาไม่เรียกบ้านนอกเนาะชนบทของเขาอะ น่าจะใช่นะ เออ โอ้ยเมื่อยมาก จะเป็นไอ้นั่นเอาตะคริวที่มือเนี่ยแหละ เราก็ไม่กล้าเสียงดังแต่อย่าลืมนะ คนในเนี้ยเขาก็คุยกันเสียงดัง แต่พอเราเสียงดังนะมองหน้าเราอะ เออ แต่เขาก็คงไม่อะไรแล้วเนาะ เราก็จะไปไอ้นั่นเขา คิดไปตามภาษาไง ว่าเขาว่าอะไรเราเปล่านะ แต่เราก็ don't care ไงคุณ เออ ดูสินั่นเห็นไหมน่ะ บิส แปลว่าอะไรอ่ะ นี่นี่นี่น่าจะเป็นบ้านนอกเขาแหละ อยากถ่ายให้ดูติดต่อกันจัง แต่พอเอาเข้า YouTube แล้วอะ มันหายไปหมดเลยอะ เมื่อวานน่ะ สองฝั่งแม่น้ำริมหมัดอะ เป็นชุมชนน่ะ เป็นบ้านเก่ากับ บ้านใหม่มั้ง คนละฝั่งอะ หายหมดเลยเสียดายจัง เพราะว่าตั้งใจมา ริมหมัดริเวอร์เนาะ เออ พอได้เจอแล้วนะ มีศิลปกรรมของโบสถ์อะ church อะ เยอะไปหมดเลยอะ เออ ถึงสถานีหนึ่งแล้ว แต่ไม่รู้สถานีอะไรเนี่ย ต้องถ่ายให้ดูนะ อ่านก็ไม่ออกอะ บางทีเขาก็เป็นภาษาเยอรมันนะ เช่นคำว่าลูเซิร์นอะนี่เขียนชิคาโกอีกแล้วอะ นู่นน่ะ ก็คืออะไรอะ ไม่รู้อะ อ่านออกแต่แปลไม่ได้ อันนี้อะไรล่ะ park นั่นไง อะไรเนี่ย เนี่ยถึงแล้วคุณอนอ่านให้มั่งดิ ว่า เออ เป็นอะไรอะ อ่านที่บอร์ดข้างบนนู้นอะ เออ ว่าถึงตรงไหนแล้วสีน้ำเงินอะ
นี่
อะไรนะซัก
ซัก
เฮ้ย ใช่นะ ถ้าดูในนี้ของเราเนี่ย ที่จดไว้อะมันจะรู้ เอานี่ห้องน้ำพอดีเลย อ้าว นี่ไง นี่คือลูเซิร์น 9:32 ตอนนี้ถึง
ตอนนี้9:32
ฮะ
ตอนนี้จะไปถึง51ไง
ถึง 10:03 นะเฮีย บรรทัดที่3เฮียเห็นปะเห็นบรรทัดที่3ไหม S1 S1 แล้วก็ IR 75น่ะ คือลูเซิร์นเห็นไหม
10:06เหรอ
เออ 10.03 ที่เฮีย แค่ลูเซิร์นนะ
เออ
03 นะ ตอนนี้มัน10เท่าไหร่แล้วล่ะ
932
อ๋อ โอ้โห กลายเป็นช้ามาก
932คือ
คุณเห็นป้ายไหม
รถจะมาถึงตรงนี้
เออ คุณเห็นป้ายไหมมันมี S1 นะ 0936 นะ แล้วก็ S1 0952 แล้วก็ IR 75 10.03 ลูเซิร์นนะ คุณเห็นคำว่าลูเซิร์นมา LUZERN น่ะ แต่ว่าในแผนที่บางทีก็เขียน LUCERN ไง เพราะฉะนั้นเราต้องลงลูเซิร์นให้ได้นะ มันจะมี S1 อีก 10:06 อ่ะ จะไปอะไรอ่ะ โลอะไรไม่รู้อ่ะ โอเค แค่นี้ก่อนเนาะ เสียงดัง
รถ
เออ แค่นี้ก่อน